ไม่ใช่ทำไม just only me อ่ะ Why you why you quiet ทำไมอ่ะ
Because you drink 呀，妈妈。When you drink,
What? No drink.
when you
No.
ขุยอันต่างหูปลาหมึกต่างต่างหู
I'm not drink.
นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
hey,
Oh, I'm not หมูเด้งนะ Today I'm not หมูเด้งนะ
หมูเด้ง
No, I'm no หมูเด้งนะ
หมูเด้ง
สวยสวยคอยแน่ไอ้ยคุณสามคุณสามคุณสาม come on
คุณสามคุณสาม
เฮ้ย Where is he
ช่วย หนูด้วย
อ่ะเต๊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 ะ
ด้วย
Come on come on come on
ช่วยหนูด้วยนะคะ
มีบ้าเลี้ยวมีบ้าเลี้ยว
นี่คือหนูอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่ของเขาของเขาไม่ใช่ของเราของเขาไม่ใช่ของเราค่ะ
เอาละ Oh my god
เธอบ้าเลี้ยวเธอบ้าเลี้ยวของเขาไม่ใช่ของเราพูดถึงแพนิชเธอคิดถึงบอกบอกคิดถึงคุยอัน
ใครใครบอกคิดถึงใคร
บอกคิดถึงใคร ใคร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 ทำไมลิ้นมันมันมันติดอ่างแบบนี้
Who who miss พี่ต้อม miss you not me พี่ต้อม miss you not me
เบสเบสเบสคิดถึงเบสคิดถึง
เบสคิดถึง me เหรอ
เบสคิดถึงเจนิต้า
โอ้เบเบส send คิดถึง to me and send miss คุยอัน
Why you are people always this 小ทำไมมันเป็น小ทำไมอ่ะเขาได้กันนะทำไมเป็น小
This is เสียงอ่ะ เสียงมันทำไมอ่ะ
อ่ะ
คุยอันวันนี้เหนื่อยไหมคะ
วันนี้หน่วยไหมคะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
วันนี้หน่วยไหมคะ
เหนื่อยไหม
หน่วยไหมคะ
เหนื่อยไหมอะ
หน่วย ไหมคะ
I ask you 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 answer me เหนื่อยไหม if if you try you say เหนื่อยมากมาก
หน่วย
มากมาก
เหนื่อยมาก
หน่วยมามา
yes เหนื่อยมากมากเลย
หน่วยมามา
เดี๋ยวฉันจะดูคำถามนะว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับเนี่ยอยากจะให้อะไรถามเฮ้ยถามคุณอัน
สวยอะรักคุณนะ โมโหแล้วอะ Why It's not uh not my I I don't think by myself นะ because comment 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 say I say for you มันเกี่ยวเว้ย
มันเจ้าเอ้ย
Yes วันนี้หล่อมาก Who who หล่ออะ Who handsome This comment หล่อ Who who handsome อะ
Yeah.
Yeah. เฮ้ย
When when you come back ไม่
เขาไม่บอก
ไม่เผื่อจะเข้าแก๊ปเผื่อจะเข้าแก๊ปว่าให้เอาเวฟร้อยยี่ห้าไปรับไง
When you come back When you come back to Thailand.